โอเค สวัสดีครับ มาดูโจทย์ข้อ สิบเอ็ด ต่อเนาะ expo log โจทย์อีกแนวหนึ่งก็คือโจทย์แนว take log นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาผลบวกคำตอบของสมการเนาะ และโจทย์ก็ให้มาว่า x ครับ ยกกำลัง log x ฐานสองบวกสอง จะเท่ากับแปด อ่า โจทย์แนวข้อนี้นะครับ เป็นโจทย์แนว take log take log ใส่ไปใส่ไป take log ยังไง เราสังเกตก่อนนะครับว่า โจทย์ข้อนี้มันให้ log ตัวนี้มาเป็น log ฐานสอง และขณะที่เลขแปดเนี่ยมันเกิดจากสองยกกำลังสาม โจทย์แนวนี้นะครับ เราสามารถ จับมัน take log ได้เลย ซึ่งปกติแล้วนะครับ เวลา take เนี่ย เราจะ take ด้วย log ฐาน ก็คือในที่นี้เราให้เป็นฐานสอง ทั้งสองข้างของสมการ ถ้าเราไปเจอนะครับ สมมุติ สมมุติ ถ้าเราไปเจอ x กำลัง log อะไรก็ตามเนี่ย ฐานสาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ย เราก็ควรสังเกตว่า ยี่สิบเจ็ด มันเกิดจากสามกำลังสาม และฐานตัวนี้ก็เป็นฐานสามด้วย เราก็ควรจะ take log ฐานสามเข้าไป take log ตัวนี้ไม่ตายตัวนะครับ เป็นวิธีที่ถ้าเราคิดไม่ออกก็ลอง take log ตัวนี้ใส่ดู อ่า ไปให้เป็นแนวไว้นะครับ ค่อนข้างออกบ่อย ถ้าสมมุติพี่ take log ฐานสองไป ฝั่งซ้ายครับ พี่จะเขียนสีแดงนะ ฐานสอง ฝั่งขวาก็ฐานสอง แล้วก็ใส่โจทย์เหมือนเดิม x ครับ ยกกำลัง log ฐาน log x ฐานสอง บวกสอง เท่ากับแปด อย่างนี้เข้าใจไหม ฝั่งซ้ายก็คือโจทย์เหมือนเดิม ฝั่งขวาก็คือแปดเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็แค่เรา take log ฐานสองเข้าไปที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแต่ละตัวแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูฝั่งขวาก่อน เพราะฝั่งขวาง่ายกว่า log แปดฐานสองครับ ได้เท่าไหร่ คำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือสองยกกำลังอะไรได้แปด ก็คือสองยกกำลังสาม ฝั่งขวาก็เหลือเลขสามตัวเดียว โอเคไหม ในขณะที่ฝั่งซ้ายครับ log ครับ ไอ้ก้อนเนี้ย ก็คือ x เนี่ย ติดเลขยกกำลังอยู่ ฐานสอง เรามีนิยามของ ค่ากฎล็อกอยู่ใช่ไหมครับ ว่าถ้าเป็นเลขชี้กำลังของตัวหลักเนี่ย สามารถจับมาอยู่หน้าล็อกได้ โดยที่จะกลายเป็นตัวคูณเฉยๆ ฉะนั้นพี่ก็ยกไอ้ก้อนนี้ออกมา ก้อนเลขชี้กำลังครับ log x ฐานสอง บวกกับสองเนี่ย มาเป็นตัวคูณ แล้วตัวฝั่งล็อกนะครับ ก็จะเหลือแค่ log x ฐานสอง ตามทันไหม โอเค ทีนี้ ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่า โจทย์มันให้ x ฐานสอง และนี่ก็ x ฐานสองเหมือนกัน กลับมาแนวเดิมครับ สมมุติตัวแปร ข้อสอบแนวนี้ชอบมาก สมมุติตัวแปร ในที่นี้เราเห็นตรงตัวครับ ตัวแปรของเรา พี่กำหนดให้เป็น a แล้วกัน a เท่ากับ log ครับ x ฐานสอง อ่า อย่างนี้เลย ก้อนนี้ก็จะเป็น a ก้อนนี้ก็จะเป็น a โอเคไหม ฉะนั้นฝั่งซ้ายเนี่ย เอ่อ เราจะเขียนใหม่ได้เป็นวงเล็บครับ a บวกสอง คูณกับ a เท่ากับฝั่งขวาก็คือสาม a กระจายเข้าไป a กระจายเข้าไป จะได้เป็น a กำลังสองครับ บวก สอง a เท่ากับสาม สาม ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ จากฝั่งขวาเป็นบวก ย้ายมาฝั่งซ้ายเป็นลบ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังสองบวก สอง a ลบสามครับ เท่ากับศูนย์ เหมือนเดิม แยก factor มีแมวแค่นี้เองนะครับ A level ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย a a อะไรคูณกันได้สามบวกกันได้สองครับ ก็คู่สามกับหนึ่งนั่นเอง บวกสองนะครับ เกิดจากบวกสามคูณกับลบหนึ่ง ฉะนั้นแล้ว a จึงเท่ากับลบสามกับหนึ่ง ทีนี้ a ยังไม่ใช่คำตอบถูกไหมครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราเองเป็นคนสมมุติตัวแปร a ขึ้นมา เราต้องคืนค่าให้มันก่อน a เท่ากับ log x ฐานสอง อ่า ซึ่ง a เนี่ยเราได้เท่ากับลบสามและหนึ่งเนาะ ทีนี้เราต้องรู้อย่างหนึ่งครับว่า เวลาเราจะปลดล็อกเนี่ย ง่ายๆเลย เรามีสองคำตอบใช่ไหมตอนนี้ก็คือลบสามกับหนึ่ง พี่จะเขียนเป็น log x ฐานสองเท่ากับลบสาม ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น log ครับ x ฐานสองเท่ากับหนึ่ง เวลาปลดล็อกง่ายๆ เอาเลขฐานไปยกกำลังไอตัวฝั่งตรงข้าม แล้วมันจะได้เท่ากับตัวหลักตัวนี้ หรือก็คือ x จะเท่ากับสองยกกำลังลบสาม สองยกกำลังลบสามก็คือหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามก็คือหนึ่งส่วนแปด ได้แล้ว x ตัวที่หนึ่ง เอ่อ อีกคำตอบหนึ่งครับ เหมือนกัน สอง ไปยกกำลังหนึ่งตัวนี้ ฝั่งขวาก็จะได้เป็นสองยกกำลังหนึ่งเท่ากับ x สองยกกำลังกำลังหนึ่งก็คือสอง อ่า ก็นี่ก็จะเป็นคำตอบที่สอง แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาคำตอบแต่ละตัวเนาะ โจทย์ถามหาผลบวกคำตอบของสมการ ซึ่งผลบวกคำตอบก็คือ อ่า ซิกมา x เท่ากับคำตอบเรามีสองตัวเนาะ ก็คือหนึ่งส่วนแปดบวกสอง ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ สอง แปด สิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ตอบ สิบเจ็ดส่วนแปด นั่นเอง ประมาณนี้ โจทย์ข้อนี้เล่นประมาณ สองสาม เรื่องเนาะ หนึ่งก็คือ take log สองก็คือสมมุติตัวแปร และหลังจากสมมุติตัวแปรก็จะมีเหมือนเดิมก็คือการแยก factor ประมาณนี้ครับ โจทย์ข้อ อ่า expo log ข้อรองสุดท้าย ไปดูข้อสุดท้ายกัน